สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาทักทายของเสาร์วันที่ 18 กรกฎาคม 67 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องที่น่ายินดีอยู่สองเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องแรกก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะยินดีกับบอสโจพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้ ฤกษ์งามยามดีเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อบ้านใหม่ มื้อนี้เพิ่นก็สิทำการ ขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะยินดีนำบอสโจเด้อ สุดยอดอีหลีพี่น้องบ้านเพิ่นก็โอ้อลังการ งามพี่น้อง ก็น่าสิบ่ไกลจากบ้านเพิ่นปานใดดอกพี่น้องเพิ่นคือว่าอยู่แถวขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะบ้านหมู่บ้านอิหยังก็จำบ่ได้เนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง มีแต่ ร่ำๆรวยๆไปหน้าพี่น้อง มื้อนี้บ่เว้าเรื่องดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเว้าแต่เรื่อง ดีๆเนาะพี่น้องเนาะสิ่งดีๆจั่งสิเข้ามา สุดยอดอีหลี ดีใจนำบอสโจซ้อนุช ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ก็อวยพรให้ขึ้นบ้านใหม่ของบอสโจก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรื่องร้ายๆก็ให้หมดไปเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็มีแต่สิ่งดีๆร่ำๆรวยๆเข้ามาสู่บ้านหลังใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องที่สองก็ แสดงความยินดี กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ตอนนี้มาลัยแสนแตกอีกแล้วพี่น้องสำหรับมาลัยไลฟ์สดของยายไล ไลฟ์สด ของยายไล ตอนนี้ ยอดก็ทะลุแสนแล้วพี่น้อง สำหรับมาลัยที่เอาไว้ถ้าเป็น ให้อีหลาช่วงเปิดฤดูกาลเปิดวงเนาะพี่น้องเนาะ คือทาง FC พลังเงียบ FC บ้านฮัก หลายๆหลังแถว FC ต่างประเทศ แล้วก็36 ล้านเป็นเหตุละพี่น้อง36 ล้านเป็นเหตุเพิ่นก็โอนมารวมยอดตอนนี้ก็แสนอาจจะแสนกว่าแล้วล่ะพี่น้อง แสนกว่าบาทแล้วล่ะสำหรับมาลัยเปิดวงของอีหลาเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำอีหลาอุ๋งอิ๋ง เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เฮาก็ดีใจนำ ต่อไปเฮาก็สิมาลุ้นกันว่า มาลัยอีหลาเปิดวงสิทะลุล้านตอนใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลักล้านจั่งใดก็ฮอดแน่นอนพี่น้อง บ่พลาดหลักล้านนี่ขึ้นอยู่แล้วมื้อเปิดวงก็ได้ รอชมรอติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีนำ มีแต่เรื่องดีๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง มาลัยแสนแตกเร็วอีหลีพี่น้องเอ้ย ผ่านไปบ่กี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอากะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาแสดงความดีใจนำสองเรื่องราวนี่ล่ะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามแล้วก็มาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาเด้ออยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆไปนำบอสโจนำอีหลาอุ๋งอิ๋งเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยสุผู้สุคน เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ